คิมฮยอนจุงประกาศในคอนเสิร์ตว่าจะแต่งงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ศิลปินและนักแสดงอย่างคิมฮยอนจุงได้จัดคอนเสิร์ต Words I Want to Say ที่กูรูมาเรเธียเตอร์ในกรุงโซล และได้ประกาศในคอนเสิร์ตว่าตัวเองกำลังจะแต่งงาน โดยพูดว่าผมไม่รู้จะพูดอย่างไร แต่ผมตัดสินใจจะแต่งงานกับคนที่อยู่ข้างๆผม ในช่วงเวลาที่ผมยากลำบากที่สุด เขายังบอกอีกว่าที่ผ่านมาเขาได้รับความสนใจและความรักมากมาย และรู้สึกขอบคุณแฟนเพลงที่คอยสนับสนุน และอยู่กับเขาในวันที่ยากลำบากเช่นกัน วันนี้จึงเป็นวันดี เขาอยากจะแบ่งปันการเริ่มต้นครึ่งหลังของชีวิตให้ทุกๆคนได้รับรู้
좋은 사람이고 좋은 아티스트겠습니다. 감사합니다.
ความฝันวัยเด็กเป็นจริง Robert Pattinson ได้พูดถึงการรับบทเป็น The Batman เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาได้มีการเดินพรมแดงสำหรับการฉาย The Batman รอบสื่อมวลชนที่ บี เอฟ ไอ ในกรุงลอนดอน ซึ่งนอกจาก Robert Pattinson จะแต่งตัวเป็นบรูซเวย์นแล้ว เขายังได้กล่าวในงานอีกว่า เขาโตมากับแบทแมนและใส่ชุดแบทแมนมาตั้งแต่เด็กๆ นี่เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากๆ ผมอยากรู้จริงๆ ว่าตัวผมในวัยเด็กจะรู้สึกอย่างไร นักแสดงที่รับบทแบทแมนแต่ละคนเป็นตำนาน และได้สร้างความชอบที่ผมมีให้กับภาพยนตร์ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยากเป็นนักแสดง ผมโตมากับแบทแมนที่นำแสดงโดยอดัมเวสต์ ผมคิดว่าชุดแบทแมนที่ผมใส่ก็คือฉบับอดัมเวสต์นั่นแหละ Disneyland ที่ Florida เปิดตัวที่พัก Star Wars Disneyland ที่ Florida ได้เปิดตัวโรงแรมในธีม Star Wars วันนี้เป็นวันแรก โดยใช้ชื่อว่า Star Wars Galactic Star Cruiser ซึ่งเป็นแพ็กเกจสองคืนที่จะพาแฟนๆ ไปพักอาศัยในสถานที่ที่เจ้าหญิงเลอาและฮันโซโลไปฮันนีมูนกัน โดยจะสามารถพูดคุยกับเหล่า droid และชิวบาก้ารวมไปถึงได้เจอตัวละครใหม่ๆอีกหลายตัว และจะมีกิจกรรมทำมากมาย รวมถึงให้เลือกว่าจะอยู่ด้านมืดหรือว่าด้านสว่าง เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโลกสงครามจักรวาลจริงๆ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว น้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ